สวัสดีคุณแซมโพดี
สวัสดีคุณไตรภูมิรู้ทันคน
แม้วันนี้เสียง คุณแซมดีนะเนี่ย เสียงดีมากๆเสียงดี
เสียงดีครับ
เสียงดีเสียงดีแม่ ไอผมนี่เสียงยังไอ้นี่
ขอบคุณครับ
ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะเพราะว่าโครงสร้างของไอ้ คำว่าเชื้อพันธุ์ คำว่าเชื้อพันธุ์ก็คือ DNA เพราะ DNA พวกเนี้ยมันพลวันพลเกบางคนเชื่อ
อืม
วิทยาศาสตร์ บางคนก็เชื่อเขาเรียกว่าโครงสร้างของไสยศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ไสยศาสตร์หรือไสยเวทนี่แหละเพราะทุกคนเนี่ยมันเอามาผสมกลมกลืนกัน ใช่ไหม ก็ต้องแจ้งบอกกันก่อนว่าไอ้คลิปเนี่ยเป็นคลิปที่45
ครับ
คลิปเนี่ยคลิปที่45ก็เลยเอา ภาพ ตัวเต็ง ที่ว่าจะมาเป็นนายกก็คือตัวตั้งนะ <laughs> ตัวตั้งตัวเต็งหรือตัวเกรงกันทั้งนั้นเพราะช่วงเนี้ย ก็เกรงกับการที่ว่าเอ้ยกู จะได้เป็นนายกหรือเปล่า เพราะนายกคนที่30เนี่ยมันก็มีนัยยะอยู่ใช่ไหม มันมีนัยยะอยู่เพราะเลขคำว่า30หรือ80เนี่ยแต่มาเลข 8เนี่ยมันเป็นเลขราหูใช่ไหม
ครับ อืม
ส่วนเลข 3เนี่ยมันเป็นเลขอะไรนักต่อสู้
อืม
นักต่อสู้เนี่ยเราเห็นชัดเลยว่ามีใครมั่งไม่ใช่นักต่อสู้
อืม
อย่างคุณตู่คุณประยุทธ์ จันทละโอชา ก็เป็นนักรบมาก่อนนักต่อสู้มาก่อนแต่ไม่รู้รบกับอะไร รบไปรบมา รบไปรบมาไอ้ภาพลบมันมากกว่าภาพบวก แล้วคุณแซมว่าไงไอ้ภาพลบอ่ะ มันมากกว่า
นั่นดิ
ภาพบวกเพราะอะไร
เออ
คือเป็นนักรบโดยสัญชาตญาณ แต่
อืม
พอปฏิกิริยาตรงนี้มันกลายเป็น นักสู้แบบ ไหนก็ไม่รู้คือไม่เข้าใจสู้เพื่อใคร มันสู้เพื่อใคร มาปฏิกิริยาตรงนี้ไอ้ตัวเกรงทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เกรงกันทั้งนั้น ใช่ไหมพอมาข้างคุณประยุทธ์คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นามสกุลก็ออกไปทาง จีนพอสมควรนะ เพราะคำว่าลิ้มเนี่ยก็แน่นอนก็คงจะมีเชื้อเผ่าเชื้อพันธุ์เชื้อเผ่ามาจาก
ได้ลิฟต์
แซ่ลิ้มเหมือนกัน
ได้ลิฟต์
ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งก็แน่นอน แน่นอน ก็ว่าก็มีเชื้อพันธุ์ เชื้อเผ่า ความเชื่อ เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือร่างทรงของตระกูลชินวัตร นะนี่คือตระกูลชินวัตรเลยส่งมาประกวด เพื่อที่จะเป็นตัวเกรง <laughs> แต่นี่ตัวเกรงทั้งนั้นเลยไม่ใช่ตัวเต็งนะ <laughs> ต่างคนต่างเกรงนะว่ากูจะได้เป็นหรือเปล่านายกคนที่30ใช่ไหม ส่วน คุณหญิงหน่อย คุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อาจจะเป็นม้าที่อยู่นอกสายตาหน่อยเพราะว่า คือไม่มีใครให้ความสำคัญมากนัก นะเพราะว่าภาพเงาของคุณทักษิณเนี่ย มีพอสมควรเพราะสมัยที่เป็นสสอยู่ใต้ปีกของ ไทยรักไทย จนเปลี่ยนแปลงมาเป็น เพื่อไทยณปัจจุบัน ไอ้ภาพเงาตรงเนี้ยมันก็เหมือนว่ามันก็ยังสลัดไม่หลุด แต่โดยความเป็นจริงเนี่ย คุณหญิงหน่อยเนี่ย มีก็เรียกว่ามีภาษีนะ ผมว่ามีภาษีดีกว่า คุณอุ๊งอิ๊งตรงที่ว่าแกเนี่ยอิสระพอ แต่ภาพทั้งหลายแหล่เนี่ยแน่นอนว่าจากที่ จะเป็นตัวเต็งหรือตัวเกรง <laughs> ทุกคนเนี่ยเมื่อเข้าสู่เวทีการเลือกตั้ง แน่นอนว่า ก็ต้องหมายมั่นปั้นมือว่า ผู้นี่แหละ คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันไอ้เราเนี่ยมันเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องทุกเรื่อง โดยเฉพาะทฤษฎีสัมพันธภาพ <laughs> ไอ้นี่แหละทฤษฎีสัมพันธภาพที่แท้จริง แล้วมาวันนี้ไอ้เลข45เนี่ยคือคลิปที่45เนี่ยตามหลักการนะคุณแซม เลข45เนี่ยมันมีอะไรผันผวนอะไรมันสมาร์ทกับอะไรมันบวกกันยังไงมันเกิดปฏิกิริยายังไงอ้าวคุณแซม
4 5เนี่ยถ้าว่ากันซื่อๆ4เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสื่อสาร
จัดการ
เรื่องของปฏิภาณไหวพริบการเจรจาเนี่ย5เนี่ยเป็นเรื่องของ องค์ความรู้ปัญญาถ้า4กับ5อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็เป็น <coughs> ความเพียบพร้อม ในสติปัญญา มีปฏิกิริยาและไหวพริบ ต่างๆที่ดี นะฮะ ทีนี้4บวก5เนี่ยสมมุติว่า4บวกกัน5ก็เป็น9 9ก็คือจุดสูงสุด จุดสูงสุดของมนุษย์มันก็อยู่ที่ไหนล่ะนะ มันก็จะเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณนะจิตวิญญาณ นะแต่นี้ถ้า4คูณกับ5เป็น20 20ก็เป็น2กับ0 2 กับ0นี่2นี่เด่นชัดว่าเป็นกิจสตรีนะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของกิจสตรี
อ่า
นะเรื่องของความนุ่มนวลแต่นี่มันมีศูนย์อยู่ตรงนี้ ศูนย์ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโอเคเป็นมฤตยูเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วศูนย์เนี่ยมีความลึกซึ้ง และก็สามารถที่จะ เจาะลึกเข้าไป ก้นบึ้งของสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ถูกฝังลึกอยู่ข้างในแล้วก็ถูกซ่อนอยู่เนี่ย จะถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยในรูปของกฤษฎี เพราะฉะนั้น 4-5 คลิปนี้เนี่ยจึงมีความหมายโดยนัยยะที่ผมพูดกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ถึง 3นัยยะด้วย
อ่าผมจะให้เรียงลำดับ
ครับ
นะเพราะว่าจะให้โจทย์ เพื่อที่คุณแซมจะได้ตีความ เพราะณปัจจุบันเนี่ย ความคิด ที่จะร่วมยุคร่วมสมัย ร่วมเผชิญกับสภาวะสิ่งแวดล้อมและเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก ในสี่คนเนี่ย คุณประยุทธ์เนี่ย ร่วมสมัยเป็นไหม
สอบตกเลย ผมให้ตกเลย
สอบตกเลยสอบตกเลย
นะไม่ต้องพิจารณามากตกไปเลย
โอ้โหนี่ฟันธงเป๊ะเลยว่าสอบตกเพราะว่า
ตกไปเลยฮะ ไม่เลยฮะไม่ต้องคิดมาก
อ่า
โจทย์นี่ง่ายเลยตกไปเลย
เพราะว่าไม่สามารถที่จะร่วมยุคร่วมสมัยได้
ใช่ไม่สามารถเพราะว่า8 ปีก็พิสูจน์ไปแล้วแล้วก็ ท่านก็ใช้ความพยายามนะ
อ่า
ท่านก็ไม่ใช่ว่าเอ๊ะ ไม่สนใจนะไม่ใช่สนใจนะแต่ท่านทำไม่ได้ มันไปไม่ได้อะมันเป็นเรือเกลือ
<laughs> อืม
มันกลับลำไม่ทันแล้วโอ้มันไป
เป็นเรือเกลือ แหมพู ดคำว่าเรือเกลือนี่ แหมมันสมกับบทบาทจริงๆเพราะเรือเกลือเนี่ยมันเชื่องช้าแต่ในขณะที่เชื่องช้าเนี่ย
ผมเชื่อว่า
มันเข้มข้นไง มันเข้มข้น
ผมเชื่อว่าท่าน ท่านพยายามนะท่านพยายาม
อ่า
อันนี้ผมให้คะแนนความพยายาม แต่ถ้าจะบอกจะร่วมสมัยตอบตกเลย
ตอบตกเลย
ครับ
แหมแต่ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าที่คุณแซมบอกพยายาม มันได้แต่พยาอย่างเดียวนะ คืออยากจะเป็นใหญ่
ใช่
ได้พยาอย่างเดียว
อืม
ในขณะเดียวกันไอ้คำว่ายามเนี่ย ยามนี้ยิ่งไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะใช่ไหมยามในลักษณะเนี้ยมันเป็นโครงสร้างของปฏิกิริยาใช่ไหมมันเป็นเรื่องของเวลาใช่ไหม
โอ้ การเวลา
ยามด้วยมันเป็นการเวลาแล้วพอที่สุดเนี่ยมันมาสมาร์ท กับคำว่าพยา
อืม
โอ้พยาเนี่ยมันยามแล้วยามในลักษณะเนี้ยมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวเองเนี่ยพยายาม ก็เรียกว่ากีดกันผู้อื่นเนี่ยไม่ให้ ก็เรียกมามีความยิ่งใหญ่เหนือกู อ่า นี่แหละคือไม่ให้มายิ่งใหญ่เหนือกูมันสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละ
สุดท้าย ถูกดูดด้วยการเวลา
คำว่าพญา ได้พญาเนี่ยมันจะถูกตีด้วยกาลเวลาเพราะว่าไม่สามารถใช้ปฏิกิริยาให้เป็นก็เรียกว่าคนร่วมยุคสมัยได้ ไอ้นี่แหละผมเห็นชัดนะแล้วยิ่งตอนเนี้ยไอ้ทฤษฎีสัมพันธภาพมันกำลังมาเล่นงานเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปที่46 47 48อะไรไปเรื่อยนะแล้วมาตอนนี้ก็เราก็มาให้คุณแซมพิจารณาเอาคุณพิธาเนี่ยสามารถที่จะร่วมยุคร่วมสมัยได้ไหมในเหตุการณ์ ว่ามาเลย
โอ้ถ้าอย่างนี้ ในสี่คนเนี่ยคนพิธาเนี่ยเป็นผู้ร่วมยุคร่วมสมัย
อืม
ได้ค่อนข้างจะเด่นชัดนะค่อนข้างจะเด่นชัด
อ่า
นะเพราะว่าในวัยขนาดนี้นะแล้วก็มีความคิดความอ่านที่จะ
อืม
หวังความก้าวหน้านะตามชื่อของพรรคเลย แล้วก็เป็นเด็กหนุ่มนะที่ไฟแรงแล้วก็ คือเท่าที่ฟังดูในหน่วยก้านของคุณพิธาเนี่ย ใช้ได้เลยนะ
อ่า
ใช้ได้เลย
ถือว่า
ถ้าคุณพิธาเข้าใจอะไรบางอย่างที่เป็นลึกๆที่จะเชื่อมต่อกับ ปัจจุบันสมัยหรือสมัยใหม่ๆเนี่ยนะผมว่าคุณพิธาเนี่ยจะครบเครื่องเลยทีเดียว
ครบเครื่องในลักษณะว่า
นะครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ percentage เนี่ยในลักษณะที่ผมเอา 100% นะอย่างคุณประยุทธ์เนี่ยศูนย์ละคุณพิธานี่อยู่ใน
ศูนย์เลยผมให้ศูนย์
เท่าไหร่
คุณพิธาผมให้ประมาณ70นะ
เกรด 70นะ
ให้
เราต้องให้ percentage ด้วยไอ้ percentage เนี่ยมันก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็น
เอาได้
tag อยู่ tag ติดตัวของแต่ละคนว่า tag ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะมีหาง ใช่ไหมมันจะมีหางมีการต่อมีการที่จะไปสมาร์และต่อ กับภาพปฏิกิริยาของยุคสมัยใหม่หรือยุคสมัยเก่าได้ไหมถือว่าให้70ให้ 70% ก็ถือว่า โอเค นะในโอเคในเน้นนี่คือเป็นความคิดเห็นของคุณแซมพอดี
อันนี้เราให้กันสนุกสนุกให้กันสนุก
แต่ แต่ทุกคนก็มาเทียบเคียงกันได้
ใช่ใช่
แต่ลายต่อมาเนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
เป็นเด็กที่สามารถที่จะร่วมยุคร่วมสมัยได้ไหมให้คุณแซมมาให้ percentage กันว่าจะอยู่ในระดับใคร
ก็คุณโดยวัยเนี่ยคุณนุ้งอิงเนี่ยก็ร่วมยุคร่วมสมัยได้เลย นะฮะแล้วประกอบกับก็มี เป็นร่างทรงของคุณพ่อโทนี่เนี่ยก็ทำให้คุณนุ้งอิงเนี่ยได้ก็ มีความเข้าใจอะไรพอสมควรนะฮะในเรื่องของการแต่เพียงแต่ว่าประสบการณ์แล้วก็ ประสบการณ์หรือก็เกี่ยวกับชั่วโมงบินอะไรเนี่ยอย่างน้อยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นการร่วมยุคร่วมสมัยเนี่ยก็สอบผ่านนะแต่ว่าผมให้ต่ำกว่าคุณพิธาผมให้
สอบผ่าน
60%
60% นะ ไม่ธรรมดา <laughs> ถือว่าให้แท็กไม่ธรรมดานี่ถือผมว่าติดแท็กนะไอ้ตัวนี้ติดแท็กใช่ไหม ติดแท็กโอเคแล้วต่อมาลายต่อมาคือคุณหญิงสุดารัตน์นะ คนนี้
สุดารัตน์
สามารถที่จะร่วมยุคร่วมสมัยได้ไหมแล้วให้คุณแซมพิจารณามาอ่ะ
คืออย่างนี้คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย ถ้าลำพังคุณหญิง โดยเพียวๆเนี่ยนะ โอกาสที่จะร่วมยุคร่วมสมัยเนี่ย มีเหมือนกันแต่ไม่มากนะ ไม่มากนะ
อืม
ฮะ โดยส่วนตัวเนี่ย แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ ถ้าผมให้เกณฑ์เนี่ยนะ ผมให้คาบเส้น
ให้ข้ามเส้น
ผมให้ 50-50ผมให้ 50-50ในความร่วมสมัยแต่นี่ว่าถ้าเผื่อว่ามีการ
ให้50 ให้ 50 50
เข้าใจหรือได้รับ ความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าไอ้50-50เนี่ยมันพลิกได้
เออ
สำหรับคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะฮะคุณหญิง
เออเออ
เพราะว่าผมเชื่อว่าแกพร้อมที่จะทำความเข้าใจอะไรที่ทำให้มันมีความลึกซึ้งและก็กว้างไกลและร่วมสมัยร่วมยุคเนี่ย ผมเชื่อว่าแกมีความพร้อมตรงนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้50-50เนี่ยมันพลิกได้ ในความเห็นของผมเนี่ยสามารถจะพลิกได้เลย
เออ แต่ คุณแซมนี่มาให้แท็กไม่ธรรมดานะ
นี่เป็นความ
ให้แท็กที่ไม่ธรรมดานะ แท็ก ในที่นี้หมายถึงว่าการติดแท็กของเปอร์เซ็นต์ percentage หรือเปอร์เซ็นต์แท็กนี่แหละนะไอตัวเนี้ย ให้คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย50นะ50ให้อุ๊งอิ๊ง60ให้คุณพิธา70แม้ ไฟ คุณตู่ ให้0
รู้เลย
แต่ไอตัวนี้มันมีความลึกซึ้งและนัยยะที่ไม่ธรรมดา
คือ
ผมก็จะขออธิบายในแนวความคิดของผมนะเพราะอาจจะ
ได้
แตกและแตกต่างจากคุณแซมพอดี นิดหน่อย อาจจะนิดหน่อยในกรณีอย่างนี้ก็คือจะพิจารณาจากรายแรกเลยก็คือ คุณตู่นี่ได้ศูนย์ คือพอติดแท็กของเปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้ศูนย์แหมไอ้ได้ศูนย์เนี่ยมันศูนย์ตรงไหน มันศูนย์ตรงไหน มันจะเป็นความสูญเสียเริ่มมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการที่พึ่งพาไอ้เนี่ยคือศูนย์ที่น่ากลัว ไอ้ศูนย์ที่น่ากลัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นความกล้า เป็นศูนย์ที่พึ่งพาแต่ไอ้ศูนย์ที่พึ่งพาเนี่ยมันกลายเป็นว่าศูนย์ไปพึ่งพา อิทธิพล อิทธิพลตรงเนี้ยคือมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวเองที่มันได้ศูนย์เนี่ยแต่มันมีค่าก็เรียกมันเหมือนซุบซิบหยวนหยวน กับโครงสร้างของอิทธิพลผู้มีอำนาจแกร่งทางด้านเศรษฐกิจนะและการเมืองและโดยเฉพาะชัดเจนเราพูดคุยกันมาว่าคุณตู่นี่ก็ไม่ต่างจากร่างทรงที่พยายามทำทุกอย่างภายใต้การกำหนดแผนของ อะไรกับแผนของ เศรษฐีไทย เศรษฐีไทยทั้งหมดเนี่ยคือวางแผนทั้งหมดแล้วในลักษณะการส่งไม้เนี่ยก็คือส่งไม้ให้กับผู้มีอำนาจ ก็แบบว่าหยวนหยวนจริงๆนะผู้มีอำนาจในที่นี้กลับกลายเป็นผู้มีอำนาจนอกประเทศซะอีกนะ คือพูดง่ายๆอิทธิพลของหยวนหยวนเลยไอ้หยวนเนี่ยคือการพูดคุยกัน ในระหว่างการประชุมอาจจะเป็นการ the secret นะ the secret meeting หรือ summary ใช่ไหมคือการประชุมลับ ในลักษณะนี้เฮ้ยมึงทำตรงนี้มึงเล่นบทนี้มึงทำอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันเห็นว่ามันเป็นทฤษฎีที่เห็นชัดว่าเขาได้ศูนย์ ตามที่คุณแซมเข้าใจ เราตีความว่าไอ้การที่จะร่วมยุคร่วมสมัยเนี่ยแต่คุณตู่ไปมองว่ากูจะร่วมยุคร่วมสมัยกับจีน นี่คือชัดเจนคือจีนเนี่ยเป็นศูนย์ศักยภาพของทุกอย่างเพื่อที่จะขับเคลื่อนจึงมีคำพูดว่าขอให้กูได้เป็นอีกสัก2 ปี แต่บอกว่าไอ้2 ปีเนี่ยมันไม่ใช่แล้วแหละมันไม่ใช่แล้วใช่ไหมอีก2 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาตรงเนี้ยไอ้การที่จะมาก็เรียกอะ จะมามีอำนาจแล้วมีอิทธิพลตรงเนี้ยเขาก็ต้องมองกันว่าเขาก็ต้องซาว เขาเรียกซาวสิ่งกันนะในการที่ประชุมเขาเรียกวางแผน war room ในระบบ economic science หรือระบบเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันกำลังอึมครึมในเรื่องของโครงสร้างการที่จะแย่งความเป็นใหญ่ในระบบการเงินนะมันมาตรงนี้มันเห็นชัดนะแต่คุณแซมให้ได้ถูกต้องคือได้ศูนย์แต่เขาศูนย์อะไรรู้ป่ะเขาไปศูนย์พึ่งพาและพึ่งพิงไงศูนย์ศักยภาพของหยวนหยวนน่ะไอ้หยวนเนี่ยคือคนที่ชอบอะไรหยวนใต้โต๊ะทั้งนั้นหยวนความลับหยวนอะไรทั้งนั้นเลยก็มันก็เกิดอิทธิพลในลักษณะนี้จึงกลายเป็นว่าอิทธิพลทางการเมืองและก็การเงินเนี่ยมันมาอยู่กับโครงสร้างของสังคมไทยนะปัจจุบันเนี่ยอยาก
จริงๆ คือ
หลีกไม่ได้เลย นะ
ใช่ใช่ผมขอเสริมอีกนิดหนึ่งไอ้คำว่าหยวนเนี่ย หยวนหยวนเนี่ยในภาษาแต้จีนแต้จิ๋วเนี่ยก็แปลว่าหยวนหยวนก็คือ ยินยอมนะยินยอม
อ่า
ยินยอมคำว่าหยวนเนี่ยแปลว่ายินยอม และไอ้ไทยยะเนี่ย พอมียักษ์เข้ามาเนี่ยมันก็มันจะแปลว่าอะไรแปลว่ายกให้ก็ได้
อ้าวก็ยกให้หยวนไงไอ้นี่คือการยกให้หยวนเนี่ยไทยะเนี่ยคือยกให้หยวนก็มีความหมายมั่นปั้นมือว่า the target นะ คือ พูดง่ายๆว่ามันเป็นโฟกัสจุดเลยว่ากูเนี่ยกูจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้หยวนเนี่ยมีฤทธิ์มีอำนาจเหนือสังคมไทยแต่นี่เราสรุปคร่าวๆก็คือตรงนี้ เพราะว่ามันเราใช้เวลาแค่20 กว่านาที แต่เนี่ยมันพอมาถึงเนี่ย คุณพิธาอย่างคุณพิธาเนี่ยคุณแซมให้ 70% พอติดแท็กติดแท็กเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะแท็กตัวเนี้ยก็คือ
70
percentage นั่นแหละ percentage หรือแท็ก10เนี่ย70เนี่ยมันมีอะไรที่ลี้ลับลึกซึ้งพอสมควรคือเลข 10เลข7เนี่ยเป็นเลข
ใช่ เลข 7
ลี้ลับและลึกมากนะ เป็น
ครับ
เรื่องของเสานะ ไอเสาตัวเนี้ย
เสา
คือพูดง่ายๆว่าเสาตัวเนี้ยจะอยู่กลางหรืออยู่รอบนอกวงแหวนก็ได้เพราะคุณลักษณะของดาวเสาร์เนี่ยเป็นอย่างนี้คือเป็น Saturn คือเป็นซาตานก็ได้เป็นเทพก็ได้ นี่คุณแซมให้นัยยะของหลักการเขาเรียกว่าโหราศาสตร์หรือหลักการของรังสีวิทยาเต็มที่เลย
ใช่
นี่คือตรงนี้ก็ถือว่าไอการร่วมยุคร่วมสมัยเนี่ยถือว่าโอเคแต่ทำไมถึงยังได้ไม่เต็มร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกพอมาคุณอุ้งอิงคุณอุ้งอิงเนี่ยก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ยุคสมัยใหม่คือด้านเทคโนโลยีด้านอะไรเนี่ยก็คือสร้างสมประสบการณ์เพราะอายุเพิ่งจะ36แน่นอนว่า หลักการพวกนี้การที่จะเขาเรียกมีขีดความสามารถเนี่ยเขาเรียกควบคุมและกำกับโดยเฉพาะการที่จะเป็นตัวเต็งที่จะเป็นนายกหญิงหรือเป็นนารีขี่ม้าขาวผมบอกว่ายังห่างไกลถึงแม้ว่าจะมีคุณโทนี่ หรือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าคอยชักหุ่นเชิดอยู่ใช่ไหมในเมื่อการเชิดสิ่งในลักษณะนี้ว่าพอเจอปฏิกิริยาคือพูดง่ายๆว่าเจอแผงการต่อต้านหรือลับมันมีต่อต้านหรือต่อติดใช่ไหมการต่อต้านหรือต่อติดของกลุ่มทุนไทยเพราะกลุ่มทุนไทยเนี่ยคนจีนทั้งนั้นจนมากนะเป็นสกุลติดแท็กจีนทั้งนั้นนะเพราะทุกคนเชื่อว่าจีนเนี่ยมีอิทธิพลและมีบทบาทนี่คือการที่ว่าทำให้ไทยเนี่ยเป็นไทยไม่เป็น ไทยเป็นไทยไม่เป็นเพราะว่าไอ้ติดเชื้อไงนี่คือติดเชื้อชั่วนะ ไอ้นี่แหละคือติดเชื้อชั่วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไม่เข้าใจคำว่าชั่วโมงไง พอไม่เข้าใจคำว่าชั่วโมงมันก็เลยกลายเป็นติดเชื้อพวกนี้แล้วคิดว่าไปยกพวกนี้ให้เป็นครูเป็นความยิ่งใหญ่มันก็เลยกลายเป็นสิ่งพวกนี้ไง สิ่งพวกนี้มันก็เลยมาครอบงำว่าโอ้ยจีนนี่ยิ่งใหญ่แต่ยิ่งใหญ่แล้วทำไมต้องไปพึ่งพาไอ้สิ่งที่มันลี้ลับดำมืดในลักษณะที่โลกตะวันตก เขาศรัทธาในเรื่องของความลี้ลับคือ เขาก็พยายามที่เจาะทะลุทะลวงให้ถึงให้ได้นั่นคือเลข7นั่นแหละนี่การเลข7ตรงเนี้ยไอ้สมาร์ทกับไอ้ความคิดที่เป็นเปอร์เซ็นต์แท็ก ของคุณพิธานี่ไงไอ้ตรงเนี้ยมันถึงว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งอยู่นะ เนี่ยที่ลึกซึ้งแล้วทำไม คุณแซมให้คุณอุ๊งอิ๊งได้6นะก็คือ60 6เนี่ยมันเป็นหลักการนะ6เนี่ยมันเป็นโครงสร้างของดาวศุกร์นะ6
ใช่
โครงสร้างของดาวศุกร์นะและไอ้ศูนย์เนี่ย6กับ1เนี่ยตัวเดียวกันในเมื่อศูนย์กลางการบังคับบัญชาทั้งหลายแหล่มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นอาทิตย์จริงแต่เป็นอาทิตย์ที่เขาเรียกว่าแสงไม่สามารถที่จะผ่องขึ้นมาได้เพราะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์และกฎข้อบังคับเราจะต้องฟังเขาเรียก ฟังแผนฟังหลักการว่า คุณพ่อ จะ <laughs> จัดการยังไงเพราะคุณพ่อมีเขาเรียกว่า experience เยอะนะมี experience เยอะก็ในสิ่งตรงนี้ก็เลยว่าคุณพ่อเนี่ยจะต่อติดหรือได้ต่อต้าน พอต่อติดกับกลุ่มทุนไทยก็โอเค ไอ้ตรงนี้โอเคแต่ถ้าโดนต่อต้านแต่ตรงนี้มันกลายเป็นว่าณปัจจุบันมันก็เลยระหว่างต่อติดกับต่อต้านกับกลุ่มทุนที่เป็นทุนที่ติดเลยแล้วมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจทหาร บ้านเรานะอำนาจทหารบ้านเราผมบอกแล้วไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยเงินทั้งนั้นเลยเงินทั้งนั้นแล้วการที่โครงสร้างเขาเรียกว่านิสัยและสังคมไทยมันกลายเป็นติดยึดกับเรื่องอะไรเงินมาผ้าหลุดก็คือไอ้หยวนหยวนนี่คือตรงนี้แต่ในการที่เราอ่านคร่าวๆมันเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมมันเป็นลักษณะนี้
ใช่
มันถึงได้ว่าไอ้ค่าของร่างทรงของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ให้ percentage ได้ตรงกับรังสีวิทยาแล้วก็ตรงกับหลักการทฤษฎีสัมพันธภาพอย่างแท้จริงส่วนคุณหญิงหน่อย คุณหญิงหน่อยนี่แกเป็นคนเหมือนไอ้นี่ไงคล้ายๆว่าลักษณะแต่ยังไม่ได้ให้คุณแซมพิจารณาเอ้าพิจารณาแล้วพูดมาเลยว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ยจะร่วมยุคร่วมสมัยได้ไหมเพราะได้แค่50
คือจริงๆเนี่ยมันได้อยู่แล้วล่ะ นะร่วมยุคร่วมสมัย แต่ที่ผมตีไว้50เนี่ยเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นแกนกลางที่สำคัญ คือคุณหญิงหน่อยเนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกพรรคเลยนะ ในความเห็นของผมเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนก็ตามใจคุณหญิงหน่อยเข้าได้ทุกพรรค
อ่า อ่า
และในภาวะที่คับขันหรือจำยอม ไอ้50-50เนี่ยแหละครับมันอาจจะตีกลับ และสามารถที่จะ ชูเด่นเป็นตะงานเด่นตะงานขึ้นมาได้ในความเห็นของผมเนี่ยมันเป็นไปได้เลย นั้น
อ่า
อย่ามองข้ามคำว่า50-50มันพลิกกันอยู่ก็อยู่ที่50เนี่ยเมื่อสองข้างที่มันเท่ากันเนี่ยอยู่ที่ว่ามันจะเอียงมาดังด้านไหน
อ่า
ในภาวะ
อ่า
ซึ่ง จำเป็นหรือจำยอม มันอาจจะเกิด อะไรที่มันพลิกผันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงให้คุณหญิงหน่อยอยู่ที่ 50%
ที่ 50% แต่นี่ผมจะมาแยก ในลักษณะที่ได้ percentage คือ tag ติด tag ให้50คุณหญิงหน่อยเนี่ย ถ้าจะถามว่าร่วมยุคร่วมสมัยได้ไหม ในลักษณะเนี้ยอาจจะมีปิ่มปิ่ม อาจจะไม่50เป๊ะๆเลยเพราะว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ยจะติดอะไรจะติดไอ้สิ่งที่มันเป็นไอ้คาบเงา ของไอ้ลักษณะว่าเหมือนบรรพการบรรพบุรุษเนี่ย เยอะพอสมควรคือซื้อคือ จุดเนี้ยเป็นจุดที่อาจจะเป็นก็เรียกว่าเป็น weakness หรือ weak point ก็คือไอ้จุดที่ทำให้เกิดการบกพร่องที่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโลกยุคสมัยใหม่ได้แต่ อาจจะถูก ปรับ และเปลี่ยนและปรุงให้เข้ากับการร่วมยุคร่วมสมัยได้ไอ้สิ่งตรงนี้สำคัญเพราะว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะการที่แกยึดเรื่องของโครงสร้างของศาสนานะโครงสร้างของบรรพการหรือบรรพบุรุษเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแต่ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะ เขาเรียกขนฝ่ายแล้วไฟฟ้าว่าไอ้ร่วมยุคร่วมสมัยกับเด็กรุ่นใหม่ ได้ไหมแล้วไอ้เรื่องที่นวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยทำไมไอ้คนเก่ามันก็ยังเขาเรียกยังยึดถือกับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น ใช่ไหมที่เกิดขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของยุคสมัยใหม่แล้วเป็นยุคของไอทีทั้งนั้นคุณหญิงหน่อยยังมีจุดเนี้ย ที่ว่าถ้าปรับความสมดุลให้ไอ้ทฤษฎีสัมพันธภาพตรงเนี้ยมันเกิดแนว balance และค้านกันได้เนี่ยโอกาส ที่จะเป็นตัวเต็งพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้สิ่งตรงเนี้ย ในยุคสมัยเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงกับการที่จะดีดตัวขึ้นไปเป็นแม่ทัพเลยเนี่ยคงจะยาก แต่ไอ้ถามว่าอยู่ในทีมของแม่ทัพเลยเนี่ยได้ไหมไอ้ตัวเนี้ยการที่จะขึ้นเป็นขุนศึก การที่จะเป็นขุนศึก <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยเป็นไปได้แล้วโอกาสต่อไปจะเป็นไปได้แหมแต่ถ้าในกรณีอย่างนี้นะผมบอกว่าถ้าคุณหญิงหน่อยอุ๊งอิ๊งพิธาเนี่ย3 คนเนี่ยถ้าพูดอยู่ในแผน cabinet เนี่ยผมบอกว่าไอ้นี่คือ cabinet ของไอ้ที่มันเป็น future เลยคือโลกอนาคตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นทันทีปฏิกิริยาตรงเนี้ยจะเกิดขึ้นเพราะตู่เนี่ยบอกได้เลยมันไม่ไปแล้วมันไปไม่เป็นแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโครงสร้างที่มันได้ศูนย์เนี่ยมันศูนย์ของอะไรรู้ป่ะศูนย์ศักยภาพที่เหมือนไร้สมรรถภาพที่จะคิดเองเป็นใช่ไหมก็กลายเป็นเขาเลือกว่าใครล่ะมันจะมาเหนือกู แล้วมาในลักษณะนี้นะปัจจุบันนี้เนี่ยแน่นอนว่าทุกอย่างนะมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะไม่ใช่ช้าไม่ใช่ยืดยาดโดยเฉพาะภัยธรรมชาติและวิกฤตธรรมชาติมันกำลังโหมกระหน่ำมาให้คนยุคใหม่เนี่ยได้เข้าใจ ไอ้คนยุคเก่าที่ยังยึดอยู่เนี่ย จะยึดแบบจนมันผุกร่อนก็เรียกเสื่อมสลายไปเลยหรือไม่ตรงเนี้ยสำคัญ มันโคตรสำคัญเลย แหมพอบอกว่าไอ้เนี่ยสำคัญนั้นมาเตือนแล้วว่าแหมคลิปนี้กำลังมันแต่มันในลักษณะนี้ไอ้มันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ามันกัน
เพราะว่าแม่อันนี้มั
ก็อะไรวะ
นร่วมยุคร่วมสมัยจริงๆนะที่พูดมาเนี่ย
ก็เหมือนไอ้นี่ไงวิกฤตภัยธรรมชาติที่เกิดเหมือนธรณีสูบอ่ะในตุรกี
ใช่ ใช่
ในตุรกีกับในซีเรียซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าคาบตรงเนี้ยมันเหมือนว่าใน
ซีเรีย
ระหว่างยุโรปกับ ตะวันออกกลางเนี่ยมันคาบเกี่ยวกัน ในเมื่อมันคาบเกี่ยวกันอิทธิพลตรงเนี้ยใช่ไหมการเคลื่อนที่ของระบบก็เรียกชั้นเปลือกโลกใช่ไหมมันเคลื่อนที่ในลักษณะเขาเรียกว่าไม่ใช่แนวตรง ไม่ใช่แนว vertical แต่มันเป็นแนว horizontal ก็คือเป็นชั้นเปลือกโลกที่มันขยับตัวเขาเรียกว่าในการขยับตัวตรงนี้ถึงได้บอกว่านี่แหละคือการที่ว่าคนเราถ้าคิดเป็นมันแก้ได้ ถ้าคิดไม่เป็นแน่นอนว่ามันจะเจอมรสุมแล้วก็เจอวิกฤต เจอค่า C เล่นงานเต็มที่หรือ critical แน่นอนใช่ไหมนี่คือค่า C เราถึงพูดในว่าไอ้ C ตัวใหญ่ในบ้านเราเนี่ย มันคือใครมันก็คือไอ้ C ที่มันควบคุมและกำกับโครงสร้างของเขาเรียกการเงินและเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเต็มที่เลยโอเคเดี๋ยวเรามา พูดคุยกันในคลิปที่46สวัสดีครับสำหรับคลิปที่
สวัสดีครับ
45